คุณผู้ชมคะวันนี้ผู้ที่เสียหายจากการใช้รถยนต์ฟอร์ดพยายามที่จะรวมตัวเพื่อส่งเสียงแสดงออกว่าเสียหายจากการใช้รถยนต์นี้บางคนนัดกันหยุดงานนะคะเพราะหวังว่าจะมีความคืบหน้าเรื่องคดีหลังจากที่รอมาเป็นเวลาสามปีวันนี้ก็หวังว่าศาลจะรับพิจารณาคดีเป็นกลุ่มแต่ท้ายสุดแล้วศาลก็เลื่อนการพิจารณาออกไปก่อนนะคะหลังจากที่มีคำขอคัดค้านจากจำเลยก็คือบริษัทฟอร์ดแห่งประเทศไทยที่ขอให้ขยายเวลาคดีนี้ออกไปก่อนคุณวิภาปิ่นแก้วรายงานค่ะ
ยังไม่ทันได้เข้ารวมกลุ่มกับผู้ร้องเรียนคนอื่นๆที่มาฟังคำไต่สวนของศาลร่วมฟ้องร้องคดีแบบกลุ่ม เจ้าของรถฟอร์ดคันนี้ต้องเจอกับปัญหาหม้อน้ำความร้อนขึ้นสูง จนไม่สามารถขับรถต่อไปยังลานจอดรถด้านบนของศาลแพ่งกรุงเทพใต้ได้ เธอติดต่อให้รถยกมานำรถไปเข้าศูนย์ซ่อม ความผิดปกติของรถที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งแรก
เรียกร้องในเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาของรถฟอร์ดรุ่นเฟสต้านะคะก็จะมีปัญหาอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบเกียร์เกียร์กระตุกนะคะแล้วก็ในเรื่องของบางทีขับไปเนี่ยดับกลางอากาศความร้อนขึ้นไม่มีสาเหตุแล้วรถก็ไม่สามารถเดินทางไปต่อได้อะค่ะ
ผู้ร้องเรียนเกือบสามร้อยคนรวมฟ้องร้องขอดำเนินคดีแบบกลุ่ม เดินทางมารวมตัวกันบริเวณหน้าศาลแพ่งกรุงเทพใต้เพื่อฟังคำไต่สวนของศาลขอให้พิจารณาเป็นคดีแบบกลุ่ม บางคนหยุดงานบางคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อจุดหมายเดียวกัน หลังจากเดินหน้าร้องเรียนตามหน่วยงานต่างๆมากว่าสามปีแต่พวกเขามองว่ากระบวนการล่าช้า
ทุกวันเราอยู่บนความเสี่ยงชีวิตเราทุกคนอาจจะเป็นลูก อันนี้เราเป็นแม่เราเป็นภรรยาเรามีญาติมีคนต้องดูแลถามว่าทุกวันที่มีความเสี่ยงเนี่ยถ้าตายไปเนี่ยทำยังไง
ก็คือขึ้นขึ้นที่จอดรถอะค่ะแล้วแบบเหมือนมันติดอะค่ะพอติดแล้วแบบคือมันค้างเลยอะค่ะคือแบบไปต่อไม่ได้อะแล้วแบบคือหลานก็อยู่สองคนก็แบบหันไปมองมองหน้าพ่อสองคนว่าแบบ จะทำอะไรต่อคือทำต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแบบมันอันตรายมาก
แม้วันนี้เป้าหมายของพวกเขาที่ตั้งใจมาฟังคำไต่สวนยังไม่ทราบผลเพราะจำเลยยื่นคัดค้านขอขยายระยะเวลาออกไป ศาลพิจารณาเห็นสมควรจึงอนุญาตและนัดอีกครั้งวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เพื่อกำหนดกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนในการไต่สวนคดีรับฟ้องแบบกลุ่มอีกครั้ง
ก็จะมีการกำหนดกระบวนการให้มันมีความชัดเจนมากขึ้น ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยจะมีการนัดพร้อม และหลังในวันนัดพร้อมเนี่ยก็จะทราบว่าจะมีการสืบหรือว่าไต่สวนกัน พยานจะนำพยานกันมาคนละกี่ปาก ก็จะเสร็จสิ้นภายในเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยฮะ
ก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งในการที่ศาลเนี่ยท่านเรียกว่าเมตตาที่จะเลื่อนการ พิจารณาคดีไต่สวนออกไปอีก เพราะที่ผ่านมาสมาชิกในกลุ่มเหยื่อรถยนต์ของเราที่รวบรวมกันอยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยพันกว่าคน แต่มียื่นเอกสารพร้อมครบที่จะยื่นเป็นคดีแบบกลุ่มเนี่ยสามร้อยกว่าราย ดังนั้นยังมีผู้เสียหายอีกจำนวนมาก ที่ต้องการเข้าร่วมกันยื่นฟ้องกลุ่ม แต่ยังไม่มีโอกาส ดังนั้นเราจะใช้ โอกาสตรงที่ศาลขยายเวลานี้รับสมาชิกผู้เสียหายเพิ่มเติม
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาบริษัทฟอร์ดประเทศไทยส่งหนังสือชี้แจงถึงสื่อมวลชนยืนยันว่าบริษัทยินดีให้ความร่วมมือกับลูกค้าเพื่อหาข้อยุติร่วมกันแต่ระบุว่าลูกค้าบางรายปฏิเสธมาตรการดูแลของบริษัทรวมถึงการนำรถเข้าไปเปลี่ยนวัสดุที่เป็นส่วนประกอบของคลัตช์ซึ่งขณะนี้มีลูกค้านำรถเข้ามาเปลี่ยนแล้วบางส่วนและบริษัทยืนยันว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจซึ่งอาจจะสวนทางกับผู้ร้องเรียน
ในคดีกลุ่มอันนี้นะครับก็จะมองว่า ก็มีข้อกังวลอยู่ว่าทางผู้ประกอบการรายนี้นะครับซึ่งเหมือนกับเป็นเกมวัดระยะของพวกเราเหมือนกันในการต่อสู้ในครั้งนี้
การรวมตัวของผู้ร้องเรียนรถฟอร์ดเกือบสามร้อยคนในวันนี้เพื่อฟ้องร้องขอให้ศาลพิจารณาคดีแบบกลุ่ม ซึ่งหากศาลรับฟ้องคดีนี้จะเป็นคดีแรกที่เป็นการดำเนินคดีแบบกลุ่ม แต่สิ่งสำคัญของผู้ที่เดินทางมาที่นี่คือต้องการสร้างบรรทัดฐานให้กับสังคมที่ผู้บริโภคต้องเรียกร้องสิทธิให้กับตัวเอง วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน